สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเองนะครับ realbip วันนี้ผมจะมารีวิวตัวรอกดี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 เอา ลืมเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวอะไรออกดี แรมอ่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าโกคูเก็บไว้กันหลุดแล้วกัน ก็ดีสีดาวนะครับ ผมรู้รีวิวใน YouTube มาแล้ว ไม่ได้รู้รีวิวหรอกเอาความจริงเลยผมเห็นใน YouTube มาแล้ว ไปมีล้อรีผมรีบไปเก็บเลย ใน YouTube ผมมีล้อดีแล้วผมเข้ามาเจอล้อดีเนี่ย ผมเลยมาส่งเพื่อถ้าส่วนผสมนินจาผมมีโคตรเยอะ อันนี้มันตัวละครไม่ใช่ โอเคอัพเลยมาตัวที่พวกมันก็ คือโกคูคือล่าอะไรเนี่ยก็คือตัวอะไรวะ คืออยู่ในเรื่องโกคู ก็ใช่แล้วมั้ง ตัวผสมที่ลาก้อนบอลมีตัวใหม่เข้ามา โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเงินเดี๋ยวถ้ามันมาแล้วค่อยกลับมานะครับมันมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเราดีแบบนี้ครับวนกว้างนี้ผมไม่ได้ไปดูรีวิวอะไรมาเลยนะรู้แค่ว่ามีตัวอะไรมาใหม่ แค่เลาะดีนี่แหละ แล้วก็ตัวละครอื่นๆที่ผมยังไม่ได้ ป๊อปปี้ป๊อปปี้ วนกว้างไม่ใช่ เอ โอ อี แบบนี้มันควรมาตรงนี้แล้วก็มาดูว่ามันคือ เอ โอ อี แต่ทั้งหมด โอเค โอเค โอเคโอเคเป็นบ้าแล้ว ผมคิดว่าเราดีจะโหดแค่ไหน เราดีสามแล้วสี่แล้วนะครับไม่ใช่ห้าแล้ว ตอนโจนินก็โจนินแหละน่าเป็นโจนิน แม่จะเกะนินด้วย เกะนินอยู่ล่างแล้วใช่ไหม เลเฟอร์เอฟเฟกขอโทษ โอโตตะกี้ เดี๋ยวขอ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้ติด powerful ไม่ได้เลย เนี่ยโอเคอัปเกรดได้แล้ว เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะ ถ้าสวยอยู่นะคะ ตอนนี้ผมลืมให้ดูแลเมจขั้นสองเลยนะถ้าต่อตอนนี้ดาเมจตอนร้อยสามสิบระยะยี่สิบเอ็ดตีหกจุดห้าวินะครับถึงมากก็มีอะไรโอเค โอเคโอเคได้แล้วผมจะเก็บขั้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้าผมมีเงิน กี่ตัว โอเคตอนนี้ damage ห้าร้อยด้านละ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตีหกจุดห้าวินะครับมี powerful ด้วยครับเพราะผมอัพแล้วหนึ่งเท่าครับ โอเค ข้อที่หกเอ๊ะขั้นต่อไป ข้อที่หกผมมอนอันนี้เป็นหกร้อย คือมอน มอนหนึ่งข้อที่หก หกอีกก็บนเฉยเลยเมื่อกี้ โอเคขั้นต่อไปครับ hard work งานหนักอะไรคืองานหนัก นะครับตอนนี้งานหนักถ้างานหนักนะครับได้เลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนจากนั้นนะเป็นตีไก่ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะ ผมว่ามันรู้สึกว่าบาปเหมือนไม่ค่อยดีอะครับไม่ค่อย เท่าไหร่ ตี damage ประมาณเก้าร้อย นะครับ damage เก้าร้อย ตีไกลประมาณสามสิบหก ตีหกถึงห้าวินะครับ ไม่นานมากเท่าไหร่อ่ะอันนี้ จะดีกว่าเพนห้าดาวอ่ะสิบวิสิบหกวิเออจะตีทีเนี่ย ก็ไม่แรงด้วย เยอะ เดี๋ยวรอท่าซัดกันนะครับ เออมีโลโก้ด้วย อืม ค่ะ นะครับเหมือนจะเป็นท่าที่ ขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ตกตกลงมาแล้วก็มีใบไม้ด้วยหมู่บ้านคนรู้ นะครับลอตลีเป็นตัวละครที่เป็นตัวดีนะครับผมใครไม่รู้เป็น เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านแต่อุตสาหกรรมไม่ได้หมู่บ้านนารูโตะครับหมู่บ้านอะไรอย่าง นะครับโอเคขั้นแรก damage หนึ่งร้อยตีไกลยี่สิบเอ็ดตีหกจุดห้าวิ damage สองร้อยสามสิบระยะยี่สิบเอ็ดตีเอ้ยตีไกลยี่สิบเอ็ด หกจุดห้าวินะคะ แล้วก็ damage ห้าร้อยตีไกลยี่สิบเอ็ดตีหกจุดห้าวินะคะแล้วก็ท่าใหม่ฮะเวิร์ด damage เก้าร้อยตีไกลสามสิบหก ตี นานเหรอ ตีทีนึงหกจุดห้าวิครับ ตอนนี้ damage เราหนึ่งพันห้าร้อยระยะสามสิบหกตีหกจุดห้าวิขั้นสุดท้ายของเรา damage สองพันตีไกลสามสิบหกตีหกจุดห้าวิที่ผมให้รู้ใหม่เพราะว่าผมลดค่ามาหนึ่งพัน เดี๋ยวขั้นแรกผมก็ไม่ให้รู้เลยว่าวานเฉยไม่อัปเกรดเยอะ ค่าเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามันก็ทับล็อกดีครับ แล้วประวัติของล็อกดีนะครับก็ที่ผมรู้นะ เป็นทีมเป็นตัวอย่างที่ไม่รู้แต่มีอาจารย์ไกมี เนจิเทนเทนนะครับเทนเทนก็กระบอกมากเลยครับที่เกมเนจิไม่มีมัน เฮียตะก็ไม่มี นะครับในเกมเนี่ย ตัวจาก ตัว ตระกูลฮิงะนี่ไม่มีแค่ตัวเลยครับ นะครับเรียนไม่รู้อัปเดตเลยมากเลยครับโอเคนะครับตอนนี้เรารีหก นะครับแล้วก็ เราดีเป็นทีมสี่คนกับอาจารย์ แล้วก็มีอาจารย์ไก ได้ได้แค่ขบวนท่านะครับเราดีแล้วก็ ขบวนท่าหรือท่าของเขาก็แข็งแกร่งมากครับแต่เราก็ยังไม่รู้ประวัตินะครับผมยังไม่รู้ว่าใช้ประตูหลันหนึ่งจุดแปดได้บ้าง ประตูแห่งความตาย นะครับแล้วก็มันก็ทับรอทีต่อ ก็คือเป็นเพื่อนของนารูโตะนะครับนารูโตะก้าวหาหรือพระเอกของเรานั่นแหละที่ได้มาตอนแรกแล้วก็ห้าดาวร่างตะกะ มันควรที่จะมีโหมดแบบว่า โหมดดาวโหมด เรียนถึงวิถีหรือว่าเจ็ดดาวโหมดปฏิออนนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นโหมดของวิถีหรือว่าโหมดปฏิออนนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าหรือว่า จะมีหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เห็นไหมครับอันนี้รอรีอ่ะโคตรเยอะ เดี๋ยวจะลองดูกันว่ารอรีอัปเกรดเต็มหมดแล้วก็ตีทีนึงนั่นจะแหลกแค่ไหน โอเคนะครับตอนนี้ เอ พี เอส อยู่ที่สามจุดหกหกสิบไปหมดแล้วเลยครับ อ่านมาเสร็จทีแล้วที่ผมยังไม่จบคลิปที่อัพเต็มแล้วก็ตาม เวลาเดี๋ยวเวลามันน้อยคลิปมันน้อยก็ได้ ทำไม่สี่นาทีเอง เมื่อกี้ เขาเงินที่แบบปวดอ่ะ แล้วดีแปดตัว วี เอส บอสตัวหนึ่งที่ว่าบอสจะรอดไหมครับสามหมื่นโทเค็น สามหมื่นโทเค็นคืออะไรวะ สามหมื่นโทเค็นไม่รู้อะ เราควรทำคลิปรวมตัวจากเรื่องอนิเมะนารูโตะมา มาลุม มาเล่นวิตีไหมวะเออลองวิธีนะครับเดี๋ยวเตรียมจมได้เลยครับ ก็จะเป็นกี่เว็บนะครับ ดอก บางตัวผมก็ยังไม่มีเส้น โอบิโตะยังไม่มีครับโอบิโตะหรือโทปิหรืออะไรอย่างเลยอะ ฟูจิฮะมาแล้วเซสึด้วยนี่ผมจะไป เทโทเรานางงานโตะเขาละออกไปบอกว่าไม่รู้อะ อาตุจินารูโตะ ซาตุเกะ ขอยังไม่มีออฟของนางงานโตะก็ตามสิครับแต่ก็ไม่ได้ ก็ถือว่าเล่นแต่ไม่ได้ออฟคลิปหน้า คลิปหน้าหรือทีมไหนก็ไม่รู้แหละ เลือกไม่ทำเราก็ได้ และ ตามนั้นแหละครับ เดี๋ยว เอฟเฟกต์นี่เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราดูว่าบอสมายังนะครับ วันนี้นะนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะตีไกลใช้ได้เลย ว่าบอสมาทีเดียวนี่ถือว่าจะได้ใครจะตี ตายวะ แต่ถือว่าแบบว่าตีไปก็ต้องไล่สี่คนถึงบอสจะตายว่าแต่คนเดียวก็ตายแล้วก็ได้นะครับ แล้วนี่ตีไกลมาก อยู่ตัวนี้ตีถึงหน้าผาน่ะ เดี๋ยวได้อยู่แต่เนี้ย ถึงนี่สุดยอดเลยนะถึงเนี่ย โอเคครับโคตรโคตรไกลเลย ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับแต่นั้นก็ไกลครับแต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น ก็ไม่เท่าไรมิฮอกลูฟี่ของเราแบบนั้นโอเคเยอะเยอะเยอะ นะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันคลิปนี้ลงวันที่ยี่สิบเก้าเอ้ยคลิปนี้อัดวันที่ยี่สิบเก้าแต่ลงวันที่สามสิบก็ตามเถอะเพราะว่าเพราะว่าวันนี้มีคลิปลงแล้วไงครับอ๋อนะครับแต่วันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปหน้าคลิปพรุ่งนี้ผมขอแล้วบอยเลยว่าไปคลิปจะเป็นเตอร์เตอร์ที่เล่นกับซุปเปอร์ แต่มันทุเล่เสียงทุเล่น่ะนะครับผมเตรียม คลิปไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะ พามาทัวร์ใหม่อะไรอัปเดตที่ผมอยู่นะ อัปเดตใหม่ก็คือปกติหันลั่นไปด้านนี้แต่มันหันลั่นไปด้านนี้ละ ดูแค่นั้นแหละแล้วก็ตัวละครอื่นอ่ะ กรเนี่ยกรเนี่ยกรตัวเก่านะ ที่รัวลูฟี่ ลูฟี่เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะมันเปลี่ยนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อ ผมมันตั้งนานแล้วก็ตามเถอะเผื่อคนยังไม่รู้ ลูฟี่สีดาวนะ ไปไปบายเจอกันคลิปหน้า อะไรที่หมายดิสคอร์ดเนี่ย ทิ้งไปเลย